สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ กลับมาพบกันนะคะในสัปดาห์ที่ 7 แล้วนะคะลูก เรามาขึ้นบทเรียนใหม่กันนะคะ เรื่องสำนวนที่เป็นคำพังเพยและสุภาษิตค่ะ เด็กๆลองสังเกตรูปภาพที่คุณครูนำมาให้ชมนะคะ นี่เป็นรูปภาพของคำพังเพยและก็สุภาษิตไทยนะคะ ทายได้ไหมเอ่ยว่าเป็นภาพอะไรกันบ้าง ภาพที่หนึ่งนั่นก็คือสำนวนที่ว่า เข็นครกขึ้นภูเขานั่นเองค่ะ ภาพที่สองภาพอะไรคะลูก น้ำลดตอผุดนะคะ และภาพที่3นะคะก็เป็นสุภาษิตไทยนะคะ กล่าวถึงการทำดีนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะ และสุดท้ายชัดเจนเลยไหมคะ ภาพนี้ก็คือคำพังเพยที่ว่ากาคาบพริกนั่นเองค่ะ คุณครูขอนำนักเรียนนะคะ มาดูตัวชี้วัดการเรียนรู้กันนะคะลูก เด็กๆนะคะจะต้องจำแนกและใช้สำนวนที่เป็นคำพังเพยและสุภาษิตได้ถูกต้องค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะลูก 1. อธิบายความหมายของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยได้ค่ะ 2. จำแนกความแตกต่างของสำนวนที่เป็นสุภาษิตและคำพังเพยได้นะคะ เรามาดูความหมายของสำนวนกันนะคะ 1นะคะสำนวนที่มีเสียงสัมผัสก็หมายถึงสำนวนที่มีคำสัมผัสสระอย่างน้อย2คำตัวอย่างเช่นนะคะลูกคนดีผีคุ้มจะเห็นคำว่าดีกับผีนะคะเป็นการสัมผัสสระอีนั่นเองค่ะในแบบที่2เป็นสำนวนที่ไม่มีเสียงสัมผัสก็หมายถึงสำนวนที่เป็นความเรียงจะไม่มีคำที่สัมผัสสระนะคะเช่นกาคาบพริกค่ะคำว่าสำนวนนะคะพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานได้อธิบายความหมายสำนวนไว้ว่าถ้อยคำที่เรียบเรียงโวหารบางทีก็ใช้ว่าสำนวนโวหารถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้วมีความหมายไม่ตรงตามตัวหรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่เช่นสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองสำนวนนั้นนะคะอาจแยกเป็นคำพังเพยและสุภาษิตได้ดังนี้ค่ะคำพังเพยก็หมายถึงถ้อยคำสำนวนที่แฝงข้อคิดคติเตือนใจให้นำไปปฏิบัตินะคะมีความหมายกลางๆค่ะและมีความหมายไปในเชิงเปรียบเทียบเช่นเดียวกับสำนวน ตัวอย่างของคำพังเพยนะคะลูกจากภาพที่เราได้ชมไปนะคะ น้ำลดตอผุดก็หมายถึงเมื่อหมดอำนาจวาสนา ความผิดที่เคยทำไว้ก็จะค่อยๆผุดขึ้นมาให้คนอื่นเห็นค่ะ เข็นครกขึ้นภูเขาก็หมายถึงการทำงานที่ยากลำบากเกินความสามารถของตนนะคะ คราวนี้ลองมาดูความหมายของคำว่าสุภาษิตนะคะว่ามีความแตกต่างจากสำนวนอย่างไรค่ะ สุภาษิตหมายถึงถ้อยคำสำนวนที่มีเนื้อความมุ่งเน้นไปในการสั่งสอน นี่คือความแตกต่างนะคะลูกสำหรับสุภาษิตจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการสั่งสอนตักเตือนให้จดจำค่ะ ส่วนใหญ่จะพบคำว่าจงอย่าให้อยู่ด้วยนะคะในสุภาษิต สุภาษิตอาจมีความหมายไปในเชิงเปรียบเทียบเช่นเดียวกับสำนวนหรือคำพังเพยค่ะ หรืออาจเป็นสุภาษิตในพระพุทธศาสนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างนะคะของสุภาษิตนะคะ อัตตาหิอัตโนนาโถ หมายถึงตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หมายถึงผู้ที่ทำความดีก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดีตอบแทน ผู้ที่ทำชั่วก็จะได้รับแต่สิ่งเลวร้ายนะคะ ดังนั้นนะคะ สุภาษิตคำพังเพยจึงจัดรวมอยู่ในสำนวนนั่นเองค่ะ เพราะมีความหมายในเชิงเปรียบเทียบและเป็นถ้อยคำที่ใช้สืบเนื่องกันมานาน คราวนี้เด็กๆลองมาต่อสำนวนกันนะคะ คุณครูมีสำนวนนะคะ ให้เด็กๆเติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่1กรวดน้ำ ขอให้เด็กๆคิดคำมาต่อนะคะ ข้อที่2กลิ้งครก ข้อที่3กลืนไม่เข้า นักเรียนต่อท้ายเลยนะคะ กินปูนนะคะ ข้อที่5ใกล้เกลือ ข้อที่6ข้อที่7และข้อที่8ให้นักเรียนเติมด้านหน้านะคะ ด้านหลังจะบอกว่าคนงามเพราะแต่ง ข้อที่7ข้างในเป็นโพรง และข้อที่8ออกตามประตูค่ะ คำบังเพยนะคะ และสุภาษิตที่เป็นสำนวนนี้มีทั้งในรูปแบบที่มีคำสัมผัสสระ และเป็นความเรียงนะคะ เด็กๆพิจารณาค่อยๆคิดนะคะ แล้วเติมมาเลยค่ะ เรามาดูต่อในข้อที่9ถึงข้อที่15กันค่ะ ข้อที่9และข้อที่10นะคะ เด็กๆเติมด้านหน้านะคะ ข้อที่9ถากด้วยตา ข้อที่ 10 ลบด้วยเท้า ต่อไปข้อที่ 11 มีให้นักเรียนเติม 2 ช่วงด้วยกันนะคะ คับที่จุดจุดจุดคับใจจุดจุดจุดนะคะ 12 ค่ะ งานหลวงเช่นเดียวกันนะคะ งานราษฎร์ก็ต่อหลังเช่นเดียวกันค่ะ 13 ถึง 15 อยู่ในลักษณะเดียวกันนะคะ เติมไปในช่องว่าง 2 ครั้งนะคะ จระเข้จุดจุดจุดอยู่ถ้ำเดียวกันจุดจุดจุด 14 จอดเรือจุดจุดจุดขี่ม้าจุดจุดจุดและ 15 ค่ะ ช้างตายจุดจุดจุดเอาใบบัวจุดจุดจุด คุณครูให้เวลาเด็กๆในการคิดแล้วตอบคำถามค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆต้องตอบได้อย่างถูกต้องแน่ๆเลยค่ะสำหรับสำนวนคำพังเพยและสุภาษิตเราไปดูกันนะคะ แล้วหนูดูนะว่าหนูได้กี่คะแนนกันนะคะ มาแล้วค่ะ 1 ค่ะลูก กรวดน้ำคว่ำขัน 2 กลิ้งครกขึ้นภูเขา 3 กลืนไม่เข้า คายไม่ออก 4 กินปูนร้อนท้อง 5 ใกล้เกลือกินด่าง 6 ค่ะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง 7 นะคะ ข้างนอกสุกใส ข้างในเป็นโพรงค่ะ 8 เข้าตามตรอก ออกตามประตู จะพบว่ามีที่เป็นสำนวนแบบมีคำสัมผัสสระอยู่ด้วย และเป็นความเรียงแบบไม่มีสัมผัสอยู่ด้วยนะคะ ข้อที่ 9 ค่ะลูก ขุดด้วยปาก ถากด้วยตา 10 เขียนด้วยมือ ลบด้วยเท้า 11 คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก 12 งานหลวงไม่ให้ขาด งานราษฎร์ไม่ให้เสีย 13 ค่ะ จระเข้2ตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ 14 ค่ะ จอดเรือไม่ดูท่า ขี่ม้าไม่ดูทาง และ 15 นะคะ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด เป็นอย่างไรคะ ตอบได้ไหมเอ่ย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้เด็กๆนะคะ ได้จดจำความหมายนะคะ และลักษณะของสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ และก็ขอชื่นชมนักเรียนนะคะ ที่มีความมุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจในการร่วมกันต่อสำนวนไทยนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ มีความภาคเพียรนะคะ ในการศึกษาเล่าเรียนนะคะ แล้วก็นำความหมายจากการที่เราได้เรียนรู้สำนวนนำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์ในชีวิต ประจำวันในการเรียนนะคะ ในการอยู่กับครอบครัวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงที่2ของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ สวัสดีค่ะ